ครับพูดถึง ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับซึ่ง ถ้าพูดถึง เชื้อสายของท่านนบีหรือนาซับ นะ ก็ถือว่าเป็นเชื้อสายที่ดีที่สุด โดยภาพรวมแล้วเนี่ยแน่นอนนะครับสิ่งที่จะเป็น มาตรวัดเป็นมาตรฐาน ก็คือความตักวานะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางทีคนที่เป็นอาญัม
สลามอะลัยกุมครับ
ก็คือคนที่ไม่ใช่อาหรับเนี่ยนะครับก็อาจจะประเสริฐกว่าคนที่เป็นคนอาหรับก็ได้
ครับคิดเหมือนเดิมเนาะเอาฮาดิยะห์เหมือนเดิม
ถามว่าเอาอะไรมาเป็น มาตรวัดก็คือเรื่องของตักวาอินนะอักรอมะกุมอินดัลลอฮิอัตกอกุม
อ๋อโอเคโอเคได้ได้เลย
คนที่ มีเกียรติหน้าที่
อัลลอฮ์ตอบแทนให้กับครอบครัวนะครับผมจะติดตามพิทยาและตอบแทนครับ
มีเกียรติที่สุดหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือคนที่มีความยำเกรง
สลามอะลัยกุม
ฉะนั้น สิ่งสำคัญเนี่ยไม่ได้เอาเรื่องเชื้อสายหรือมาแข่งขันกันในเรื่องของเชื้อสายวงตระกูล เพราะบางที เชื้อสาย อาจจะเป็นที่ยอมรับหรือเป็นที่โด่งดังเป็นที่รู้จัก แต่บางเชื้อสายอาจจะไม่เป็นที่รู้จักเท่าไหร่แต่เขามีความยำเกรงมีความวะเราะมีความเคร่งครัด มากกว่าเขาก็มีเกียรติหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากกว่า แต่ถ้าหากว่า ถ้าจะดูในเรื่องของเชื้อสายก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเชื้อสายก็มีความสำคัญ ถ้าพูดโดยภาพรวมเนี่ยอาหรับก็ประเสริฐกว่าคนที่ไม่ใช่อาหรับอันนี้โดยภาพรวม แต่ตรงนี้ไม่ใช่เสมอไปเพราะบางทีคนที่ไม่ใช่อาหรับก็จะดีกว่าคนที่เป็นคนอาหรับเหมือนกันคนอาหรับมีผู้ปฏิเสธไหมก็มีผู้ตั้งภาคีมีกาเฟรมีผู้ปฏิเสธ เป็นคริสต์เป็นอะไรต่ออะไรเป็นยิวเป็นคริสต์เป็นยิวเป็นก็ที่นับถือศาสนาที่เป็นอาหรับเนี่ยก็มี คนที่ไม่ใช่อาหรับก็มีมุสลิมก็เยอะ นะครับจะเป็นแอฟริกาจะเป็น ในโซนเอเชียอะไรตรงนี้เนี่ยก็มุสลิมก็มีจำนวนมากแม้ว่าจะไม่ได้ใช่คนอาหรับก็ตาม แต่ถ้าหากว่าดูกันเรื่องของอาหรับกับไม่ใช่อาหรับอาหรับก็จะมีความประเสริฐกว่า และ ในเชื้อสายของอาหรับก็ย่อมมีความแตกต่างเหมือนกัน โดยเฉพาะ เชื้อสายของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเป็น เชื้อสายที่ดีที่สุด เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงคัดเลือกมา บรรดานบีและรอซูลนี่คือคนแนวหน้าของในหมู่ผู้คนอยู่แล้ว ฉะนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จึงคัด คนที่ว่าเป็นแนวหน้านี่อัลลอฮ์คัดไม่ใช่ว่าใครจะมาเลือกใครจะมาคัด อัลลอฮ์ทรงเลือก เมื่อจะให้มาบอกผู้คนมาสอนผู้คนมาเป็นแบบอย่างก็จะเอามาจากเชื้อสายหรือนาสับ ที่ดีที่สุด นะครับที่ประเสริฐที่สุด โดยเฉพาะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเรานี่ก็เป็นท่านนบีท่านสุดท้าย และก็ถือว่าเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์ นะครับเป็นผู้ที่ประเสริฐที่สุดในหมู่มนุษย์ ซึ่ง ถ้าย้อนกลับไป นะ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็เกิดที่มักกะห์ นะซึ่งมักกะห์ในยุคในช่วงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นก้อนบุญเป็นหัวใจของคาบสมุทรอาหรับ เป็นจุดสำคัญเป็นสถานที่ที่ผู้คนเนี่ย ก็จะเรียกว่าในด้านของศาสนา คนมาทำฮัจญ์มาอะไรต่ออะไรการค้าการขายก็จะ มาที่เมืองมักกะห์ ถือเป็น ที่บอกเป็นก้อนบุญเป็นหัวใจ เป็นสถานที่จุดศูนย์รวม นะซึ่งผู้คนเนี่ยให้ความสำคัญเพราะมีกะบะห์มีบัยตุลลอฮ์อยู่ที่นี่ โดยที่สร้างโดยท่านนบีอิบรอฮีมและก็ท่านนบีอิสมาอีลพ่อลูกอะลัยฮิมัสศอลาตุวัสสลาม คนก็อย่างที่บอกว่ามาทำฮัจญ์มาทำการตอวาฟรอบกะบะห์ แล้วก็ ที่นี่ก็จะมีอาหรับอยู่ แล้วก็ผู้ที่ดูแลเนี่ยก็จะเป็น คนที่มาจากกุเรช ก็เลยเรียกกอบีละหรือว่าเผ่า กุเรช ซึ่งกุเรชเนี่ยเป็นปู่ ของท่านนบีลำดับที่10หรือลำดับที่12เพราะเรื่องนี้นักประวัติศาสตร์ เขาบอกว่า กุเรชเนี่ย คือฟิฮรุนก็คือปู่คนที่10หรือคืออันนาดอรคือปู่คนที่12บ้างครูบอกว่าบ้างก็บอกคืออันนาดอรก็คือปู่ชั้นที่12หมายถึงว่า นับตั้งแต่อับดุลมุตตอเลบไป นะ พ่อของท่านนบีก็คืออับดุลลอฮ์ ลูกของอับดุลมุตตอเลบนับตั้งแต่ปู่คนที่1เนี่ยคืออับดุลมุตตอเลบเนี่ย ไปถึงฟิฮรก็คือคนที่10นะบ้างก็บอกว่าเนี่ยคือคนที่10เนี่ยคือกุเรช บ้างก็บอกว่าถัดไปอีกเป็นคนที่12ฟิฮรอิบนุนานะอิบนุอานัสอิบนุนาดอรนาดอรเนี่ยคนที่12เนี่ย นะคือกุเรช ก็นี้ก็เป็นทัศนะของนักประวัติศาสตร์ที่พูดถึงว่ากุเรชนี่คือใครคือปู่ลำดับที่10หรือ12คือฟิฮรหรือว่าคืออันนาดอร ซึ่ง อาหรับทั่วๆไปเนี่ยก็จะให้เกียรติกับเผ่ากุเรชเพราะ คนที่มาจากพวกกุเรชเนี่ยก็จะอะไรก็จะดูแลเรื่องกะบะดูแลคนที่มาทำฮัจญ์เรื่องน้ำเรื่องอาหารเรื่องการต้อนรับ ก็จะเป็น คนที่มาจากกุเรชเชื้อสาย ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถูกคัดมาจากตรงนี้ทีหนึ่ง แต่ว่าถูกคัดมาจากไหนจากบานีฮาชิม นะจากบานีฮาชิมลูกหลานของฮาชิมนี่ก็จะเยอะ ใช่ไหมครับ และฮาชิมเนี่ย นะ ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้บอกเอง ว่า นบีก็คัดหรือ หมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้เลือก ถ้าย้อนไปก็เลือก นะ กีนานะเนี่ยเป็นลูกหลานของอิสมาอีล นะ แล้วก็เลือก อะไรครับเลือก กุเรช มาจากกีนานะอีกทีหนึ่งแล้วก็เลือกบานีฮาชิมจากกุเรช แล้วก็เลือกท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจากบานีฮาชิมก็คือไล่ไปเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจากบานีฮาชิม กุเรชนะไปกีนานะไปถึงอิสมาอีล นะซึ่งนบีมุฮัมมัดนะ ปู่คนที่หนึ่งจนกระทั่งถึง คนที่10อัดนานเนี่ยอันนี้เห็นตรงกันเชื้อสายนบี นะตั้งแต่อะไรอับดุลมุตตอลิบเนี่ยไปตั้งถึงอัดนานเนี่ยอันนี้นัก ประวัติศาสตร์ด้านเชื้อสายนี่เห็นตรงกันว่าเนี่ยเชื้อสายนบีเนี่ยไปถึงอัดนานเนี่ยอันนี้เห็นตรงกัน ส่วนจากอัดนานเลยขึ้นไปเนี่ย ไปถึงท่านนบีอิสมาอีลซึ่งเป็นลูกของนบีอิบรอฮีมเนี่ยอันนี้มีคีลาฟว่า เป็นใครบ้างแล้วก็ชื่อเขาเป็นยังไง นะบ้างก็บอกว่าอีก7คนหรืออีก9คนกว่าจะไปถึง อาดันไปถึงอิสมาอีลลูกของนบีอิบรอฮีม นะแล้วก็เรื่องชื่อก็มีคีลาฟว่าเขาชื่ออะไรแต่ที่เห็นตรงกันก็คือตั้งแต่คนที่1ถึง20คืออัดนานเนี่ยอันนี้เห็นตรงกันแล้วก็ ไล่เชื้อสายจนกระทั่งไปถึงอัดนาน บางทีนี่ก็จะเติมท้าย ท่านนบีมุฮัมมัดนี่ เป็นอันอัดนานี่ พาดพิง อ้างไปถึงอัดนาน บรรพบุรุษ เชื้อสายด้านพ่อนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ไปถึงอัดนาน อันอัดนานี่ ซึ่งนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เป็นมาจากเชื้อสายที่ดีที่สุดเพราะเราคัดมาแล้ว
หรือจะไม่อ่านก็ได้นะ
คัดมาตามขั้นตอนที่นบีเป็นคนพูดเอง นะ คัดมาจะย่อยลงมาจนกระทั่งมาถึงบานีฮาชิมเนี่ยแล้วก็จากบานีฮาชิมก็มีลูกหลานมีเยอะแยะมากมาย อัลลอฮ์ก็เลือกท่านนบีมาซึ่ง บอกไปแล้วว่า ท่านนบีนั้นมาจากเชื้อสายที่ดีแล้วผู้คนก็ยอมรับคนอาหรับนี่ก็ยอมรับจากเชื้อสายกุเรชนี้ ผู้คนเนี่ยพระนบีได้ทำการดะวะห์เนี่ยเผยแพร่เนี่ย ผู้คนนี้ก็จะแบบว่า มีคนต่อต้านเราก็ทราบนะ แล้วก็ ต่อต้านนี่ก็จะกล่าวหาต่างๆนานาว่านบีเป็นคนบ้าบ้างอะไรต่ออะไรโดนไสยศาสตร์บ้าง แต่สิ่งหนึ่งที่เขาไม่ไปแตะต้อง ก็คือเชื้อสายนบี เพราะเขาถือว่าเป็นอันนี้เป็นเชื้อสายที่แบบว่าเขาให้เกียรติกัน ก็คือไม่ไปว่าในเรื่องของเชื้อสายยอมรับอันนี้ มันสืบได้จริง นะแล้วก็มาจากตระกูลมาจากใครเนี่ยเขาสืบได้ เพราะคนอาหรับนี่เขาก็จะเข้มข้นในเรื่องของเชื้อสาย แล้วก็ให้เกียรติกันในเรื่องนี้มากเรื่องกอบีละเรื่องเผ่า นะแต่ว่าอย่างที่บอกไปเขาก็จะตำหนิด้านอื่นแต่ด้านนี้นี่เขาไม่มายุ่งเพราะว่ามาตำหนิไม่ได้ มันไม่มีอะไรเสียหายในเรื่องตรงนี้เนี่ย แต่ตรงอื่นเนี่ยเขาก็ว่าซึ่งมันก็ไม่ใช่ความเป็นจริงอยู่แล้วนะ กล่าวหาท่านนบีว่าเป็นคนบ้าเป็นนักไสยศาสตร์โดนของอะไรต่ออะไรที่จะกล่าวหาต่างๆนานา ฉะนั้นนี่คือนบีของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงคัดเลือกมา ในหมู่มนุษย์มีคนจำนวนมากมาย แต่เราเลือกคนในจำนวน มากมายมหาศาลเนี่ยเลือกคนคนหนึ่งมาให้เป็นนบีท่านสุดท้าย มาเรียกร้องผู้คน และก็ขอให้เราได้ภูมิใจและดีใจว่าได้เป็นประชาชาติของท่านเป็นอุมมะห์ของท่าน เพียงแต่ว่าการที่เราจะบอกว่าภูมิใจและดีใจแค่นี้มันยังไม่เพียงพอ เราต้องปฏิบัติตามแนวทางของท่านยึดมั่นในแนวทางของท่านอันนี้คือสิ่งสำคัญ พอบอกเอ้ยเราเป็นประชาชาตินบีและเรามาหลังนบี นะเราก็อยู่ในครอบครัวในหมู่แก่มุสลิมมีอิสลามเนี่ย แต่ว่า ไม่เอาในหลักการศาสนาหรือไม่ค่อยได้เอา บางทีเนี่ยมันก็กลับมาทำให้เกิดความอับอายเหมือนกัน เฮ้ยเราเป็นประชาชาตินบีเรา บอกว่าเราภูมิใจแต่ ทำไมไม่ตามหัวหน้าทำไมไม่ตามผู้ที่เป็นอิหม่ามของประชาชาตินี้คือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฉะนั้นนี่คือท่านนบีที่อัลลอฮ์ได้ทรงคัดเลือกมา จากเผ่าจากกลุ่มจากกอบีละห์ ที่ดีแล้วอัลลอฮ์ก็คัดมาเรื่อยนะตามที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราทุกคนจะต้องพยายามตระหนักในเรื่องของการที่เราได้ให้เราได้เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามท่านนบีของเรา กับผู้ที่ดีที่สุดกับผู้ที่ มีมาจากเชื้อสายที่ดี ที่อัลลอฮ์